สวัสดีค่ะทีมงานเกม 9yin นะคะ วันนี้นะคะทีมงานอยู่กับ patch ใหม่นะคะในเซิร์ฟเวอร์ test ของเรานะคะ นั่นก็คือลมพลิ้วเพลงกระบี่นะคะ แล้ววันนี้นะคะ ทีมงานก็อยู่อีก map หนึ่งนะคะ นั่นก็คือ map ภูทมินนะคะ ซึ่งภูทมินเนี่ยจะอยู่ใน map ของเมืองรัตติกาลอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งภูทมินนี้นี่เองนะคะ จะเป็นเขาเรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะคะของกิจกรรมในเมืองรัตติกาลนะคะ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเกิดว่าผู้เล่นอยากจะร่วมกิจกรรมเมืองรัตติกาลเนี่ยก็จะต้องมาที่ภูทมินแห่งนี้นะคะ โดยวิธีการมานะคะก่อนอื่นเลยนะคะ ผู้เล่น ต้องไปที่เมืองลั่วหยางนะคะ ตามพิกัดของคนถ่อเรือนะคะ แล้วก็ ถ่อเรือมายัง เมืองรัตติกาลนะคะ แล้วพอถึงเมืองรัตติกาลเนี่ยก็จะมีประตู teleport มาอีกทีนึงนะคะ เพื่อมายังภูทมินนะคะ และแน่นอนว่า แบบนี้เองก็ไม่สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยว โอ้ my god เรามาเดินดูกันดีกว่า สวยจังเลยอ่ะ โอ้ยถูกใจจังเลย สวยจังเลย โอ้ยอยากให้ทุกคนนะได้แบบ อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสจริงๆนะคะ ตื่นเต้นนะอันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูแมปภูทมินกันก่อนนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วก็แบบว่าสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ ตอนนี้เรายังไม่พบเจอสิ่งมีชีวิตหรือว่า NPC ในแมปนี้นะคะ เขตวิญญาณสีชาติ โอ้สีชมพูถูกใจอ่ะ <laughs> เฮ้ยอันนี้มีวิญญาณสีชาติด้วย อันนี้น่าจะเป็นของ quest หรือเปล่านะ น่าจะเป็นของ quest นะ เป็นเขาเรียกว่านะ อันนี้น่าจะเป็นดอกไม้นะ เฮ้ย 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 โอ้ อันนี้ก็เจอ NPC แล้วนะคะ เราพบเจอสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า NPC นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเดินไปดูแล้วกันนะ แต่ว่า NPC ที่นี่เราก็เหมือนจะปฏิสัมพันธ์ไม่ได้ปะ ปฏิสัมพันธ์ไม่ได้นะคะ ปฏิสัมพันธ์คืออะไรก็คือพูดคุยไม่ได้นั่นเองนะคะ โห แมปนี้มันไม่มีเพลงเหรอวะ <laughs> เสียงเบามากเลยอะไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงแบบว่า คือ เนี่ยเสียงมันแบบไอ้นี่มากเลย คือมันดูไม่คึกคักเหมือนแบบอื่นๆนะเฮ้ย อันนี้คือใครอะ ลูกศิษย์ภูทมินนะ คุยไม่ได้ ใครก็อย่าคิดร้ายกับภูทมิน เกลียดชื่อจัง <laughs> คือแบบรู้แบบภูทมินคือแบบ มันน่าจะมีชื่อที่แบบฟัง ดูดีกว่านี้ไหมในความหมายเดียวกัน คือมันสั้นไปอ่ะ แบบรัตติกาลอย่างเงี้ย ฟังดูแล้วแบบ เนาะ ด้วยความที่ว่าเราเปิดแผนที่ไม่ได้นะคะ เราก็เลยไม่รู้จะไปไหนนะคะ ทีนี้นะคะ สิ่งที่ทีมงานจะพามาตอนแรกก็คือ อยากจะพามาดูกิจกรรมนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปหา NPC กัน ภูทมินลึกล้ำนักตั้งใจศึกษาเก็บอะไรวะ อ๋อ อันนี้เป็นคลังเหรอ ข้าต้องการทราบกฎบางอย่าง กฎบางอย่างสำหรับโรงเงินตา 1 สมบัติและเงินที่ฝากไว้สามารถถอนได้ ถอนจากโรงเงินตาอื่นเมื่อไหร่ก็ได้ ก็คือทุกแมปเชื่อมกันนะคะ อันนี้ก็คือเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนคลังใช่ปะเนาะ เหมือนคลัง รวบรวมสิ่งของของรางวัลคือแต้มทำ เอ้า แล้วทำไมมันพามาที่ NPC ตัวนี้อ่ะ มันคือสำนักทมิฬทั้ง8อ๋อ โทษทีมาผิด วังจิ้งเทียน ที่นี่คือที่ไหนวะ ฐานที่มั่นนะ วังจิ้งเทียน อันนี้เป็นภูทมิน แจกม้วนจิ้งเทียน แต่ปัญหาคือวังจิ้งเทียนอยู่ไหนวะ <laughs> คือทีมงานยังไม่ได้ทำ quest ทำอะไรเลยนะคะ คือแบบว่าแค่อยากมาเห็นหน้าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยวิ่งมานะคะ อันนี้มุดเข้ารัตติกาลนะคะ แม่ ก็คือก่อนอื่นเลยนะคะ ว่าจะเล่นกิจกรรมพวกนี้อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือ VIP ต้องมาก่อนนะคะ เห็นไหมคะ เวลาเปิด 6 โมงถึง 5 ทุ่มของทุกวันนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองครึ่งนะคะ แหมแย่จัง อ๋อ สนามจะถูกแบ่งออกเป็นฝ่ายธรรมะ อันนี้ได้สัปดาห์ละครั้งเมืองรัตติกาล งั้นเดี๋ยวเรากลับไปเมืองรัตติกาลไปดูอันนี้กันไหม เห็นว่ามันเข้า เปิดเวลาเปิดทั้งวันด้วย ไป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  ชอบจังเลยอ่ะ สวยเนาะ คำสั่งภูทมินส่ง ข้ามาที่นี่เพื่อประกาศท้าดวลภูทมิน เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเป็นเต๊ะ เฮ้ย ลงกันไหม อ้าว <laughs> สรุปคลิปนี้จะทำอะไร <laughs> ลองไหม ลองไหม ไม่ตอบสนองความท้าทายต่อภูทมิน ทำไมอ่ะ อันนี้มันเหมือนลงเต๊ะเลยนะคะเนี่ย กรุณามายืนที่หน้าข้านี้ หุ่นหล่อเนาะ <laughs> ยืนไกลไปก็ไม่ได้ แป๊บนึงนะคะ ความต้องการ ของภูทมิน ความต้องการคืออะไรวะ ตื่นเต้น <laughs> น่าสนใจไม่น้อย เพราะว่าทางทีมงานเนี่ยได้รับข้อมูลมานะคะว่าจะมีเต้ใหม่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้แหละน่าจะเป็นเต้ใหม่อย่างแน่นอนนะคะ โอ้ย แต่เดี๋ยวเราต้องไปดูเงื่อนไขกันอีกที มันคือพื้นที่ต้องห้าม เออว่ะ มันจะมีพื้นที่ต้องห้ามใหม่ไหมอ่ะ อยากได้พื้นที่ต้องห้ามใหม่จังเลย รู้สึกว่าจะยังไม่มีเข้ามานะเนาะ เพราะว่าอันนี้เป็นชื่อเก่าหมดเลยเนาะ ว้าเสียใจจังนะคะ ยุทธจักรต่อสู้ ทำไมไอคอนมันชอบติดเมาส์มาวะ <laughs> มีใครเป็นไหมคะ แบบพอกดเข้าไปปุ๊บแล้วไอคอนมันชอบติดเมาส์มา โอ้ นี่ไง ใช่ไหม อ๋อ นี่ไงคือวังจิ้งเทียน อุ๊ย <laughs> เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน โอ้โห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  วังจิ้งเทียนนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะไปไหนกันนะ อ๋อ เราจะไปกิจกรรมของไอ้นั่น ของเมืองรัตติกาลนะโถ <laughs> ขอโทษนะคะที่ว่าเป็นคนสมาธิสั้นนะคะ บางทีเราแบบว่า คือทีมงานเนี่ยจะเป็นคนที่เล่นเกมแบบ Open World ไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งเลยคือบางทีเราต้องการสมมติเราต้องการจะไปเซ็นทรัล แต่ระหว่างทางที่ไปเซ็นทรัลน่ะ พอเราเจออะไรที่มันแบบน่าสนใจปุ๊บก็คือจะแวะนะคะ เพราะฉะนั้นเลยก็เลยแบบเป็นคนที่เล่นเกม Open World ไม่ค่อยได้นะ เพราะว่าแวะแม่งทุกที่เลยนะคะ กว่าจะถึงเป้าหมายนะคะ อาจจะใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงนะคะ <laughs> โอเค พอเรามาถึงรัตติกาลแล้วนะคะ ดูดิเห็นว่าเพลงรัตติกาลอย่างดังเลย เดี๋ยวเบาเสียงนิดนึงนะคะ วิธีเล่น เดี๋ยวเราก็จะไปหาฟังโยฉีเพื่อสมัครนะคะ แล้วก็เราจะต้องเป็นVIP ยุทธภพนะคะ หลังจากเข้าสู่ฉากกิจกรรมแล้วจะไม่มีการใช้วิชาตัวเบาและ skill นะคะ ไอเทมฟื้นฟูเลือดลมก็จะไม่ได้ผลชั่วคราว เอาว่า ตื่นเต้นเหลือเกิน ทำไม NPC มันไม่ดู active กับเราเลยวะ กิจกรรมท่องราตรีลำพัง ยืนยันการเข้าร่วม เฮ้ย เข้าได้เลย เอาอ่ะ หีบสมบัติอันนี้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะเรามาดู skill ก่อนนะคะ ระเบิดสายฟ้าฟาด ทำให้เป้าหมายในพื้นที่มึนงง เมื่อใช้จะเสียหีบร้อยสมบัติ เมืองรัตติกาล2อัน อ๋อ อันนี้ก็คือคล้ายๆกับเตะไหมคะ ทำให้เป้าหมายมึนงง เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนไหวของตัวเอง อันนี้ไม่เสียนี่ใช่ปะ เอาวะ อุ้ย ท่าวิ่งยังกับนารูโตะ ดูดิ อันนี้ หลังทิ้งจะดึงดูดความสนใจยามส่วนหนึ่ง และจะเสียหีบร้อยสมบัติแห่งรัตติกาล3อัน สะเทือนสลบเป้าหมายพร้อมกับส่งผลทำลายอย่างมาก เผาอะไรดีนะ เมื่อใช้ อุ้ยทำไมทุกอันคือเสียหีบร้อยสมบัติหมดเลยอะเฮ้ยเดี๋ยวนะ หีบสมบัติ อ๋อ ถ้าค่าเคลื่อนที่เราเต็มนะคะ ค่าระวังเราก็จะลดลง แต่ทีนี้คือ เขาให้เราทำอะไรวะ <laughs> ขออนุญาตอ่านนะคะ ขออ่านก่อนนะ สามารถได้รับหีบร้อยสมบัติจากกิจกรรมท่องราตรีตามลำพัง ใช้ skill หลบควบคุมยามเปิดหีบ ค่าเคลื่อนที่ อ๋อ ไม่คือ แล้วเราดันวิ่งจนค่าเคลื่อนที่มันขึ้นแล้วอะงั้นเดี๋ยวทีมงานขออนุญาตลดค่าเคลื่อนที่นิดนึงนะคะ <laughs> วิ่งสนุกก็ไม่รู้คิดว่าแบบ <laughs> อันนี้คือคนที่ไม่อ่านนะคะ คนที่ไม่อ่านกิจกรรมก่อนเข้ามานะคะ แล้วเรามีระยะเวลาแค่ 30 นาทีนะคะ ทุกครั้งที่เราเคลื่อนไหวนะคะ เราก็จะแบบมีค่าเคลื่อนที่ และที่นี้ปัญหาคือถ้าค่าระวังเพิ่มมากขึ้นแบบจนสุดหลอดอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีปัญหาตามมาภายหลังได้นะคะทำให้เป้าหมาย เพิ่มความไวของตัวเองชั่วคราว โอเค เดี๋ยวขอทีมงานรอค่าเคลื่อนที่ลดลงสักครู่หนึ่งนะคะ โอเค พอประมาณแล้ว เดี๋ยวทีมงานจะลองดูแล้วกันนะ โห แล้วไม่ โอ้โห ค่าเคลื่อนที่เพิ่มอย่างไว โอเค 13 วิ ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ อ๋อ นี่ไง มันเป็นแบบเป็นช่องๆอย่างเงี้ย เอ้า แล้วอยู่ๆยามก็ปรากฏมา แป๊บนึงนะคะ เราแอบ แอบก่อน แอบก่อน แอบก่อนให้ค่าเคลื่อนที่ลดลง ปัญหาคือเราต้องไปที่ไหนวะ กด M ดูได้ปะ กด M ก็ไม่ได้ ท่องราตรีลำพัง หีบสมบัติที่เปิด คือตอนนี้ยังไม่เห็นหน้าหีบเลยนะคะ สงสัยจะยกหีบหนีไปแล้วแหละ <laughs> มาค่าเคลื่อนที่ลดลงแล้วนะคะ คือเราจะทำยังไงให้เราเคลื่อนที่น้อยๆวะ โอเค อ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ย ถึง <laughs> โอเค ไม่ถึง ไม่คือตอนนี้นะคะ ยัง เอ้ย เจอแล้ว นั่นไง เดี๋ยวเรารอก่อนนะ มันมีหีบสมบัติกับเสบียงอะค่ะ ไม่คือตอนนี้เราไม่มีหีบสมบัติไง เราไม่สามารถใช้ skill ได้ถูกไหม เราตอนนี้เราใช้ได้แค่วิ่งเร็วนะคะ โอ้โห ถึงไหมเนี่ย โอเค ไม่ถึง โอ้ย อันนี้เรียก น่าจะเรียกว่าบั๊ก <laughs> เดี๋ยว โอเค โอเค ตอนนี้ทีมงานกำลังดู mechanic ยามอยู่นะคะ ซึ่งยังมองไม่เห็นนะคะ ว่าเราจะไปทางไหนดี ก่อนอื่นเลยคือต้องรอไอ้ยาม3ตัวนี้ลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าเรดาร์มันเยอะมากเลย ข้างบนก็เรดาร์เยอะ กำลังนั่งมอง mechanic อยู่นะแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะไม่มีจังหวะในการเปิดซะทีเดียว คือมี แต่ว่าต้องใจเย็นนิดนึงนะ นิดนึง ก็คือต้องรอให้ไอ้พวกนี้ลงไปแน่ๆแล้วมาหิวอะไรตอนนี้วะ อันนี้เลื่อนรถไม่ใช่อะไรนะคะ หิวนะคะ นี่ไง ไม่ใช่ว่าจะไม่มีสักทีเดียว โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยเขาต่อสู้โอ้ยอุ้ย มีความตาม หนีสิครับ รออะไร โอ้ยหนีไปเจอข้างล่าง <laughs> โอเค อยากรู้ว่าเสบียงทำอะไรได้ ทำอะไรไม่ได้หรอ โอ้โห เข้าต่อสู้ <laughs> เสียใจด้วยนะ เมื่อกี้เราได้อะไรมาบ้างอะ ใช่ปะ เรากดทอยมาปะ โอ้ หีบร้อยสมบัติเมืองรัตติกาลนะฮะ โอ้ คืออันนี้เหรอ นี่ไง ใช้อันนี้ได้นะคะ แล้วก็ได้อะไรมาอีกอะ ป้ายทองราตรี20ใช่ไหม ป้ายทองราตรี ป้ายทองราตรี คือไหนอ่ะ หีบร้อยสมบัติ ตื่นเต้นดีอ่ะ <laughs> แล้วหีบอยู่ไหนหมดวะเนี่ย เดี๋ยวนะ อ๋อนี่ไง โอ๊ย ขอเก็บ โอ้ตัวแรงแรงมาก เจ้าได้รับยาอำพราง1ชิ้น ใช้ทำอะไรวะ โอ้ โห damage แรงนะเนี่ย ความจริงเราไม่ต้องซ่อนตัวก็ได้เนาะ คือแบบ <laughs> นั่นไงหีบสมบัติ เพราะว่าต่อให้ค่าระวังเพิ่มขึ้นมันก็ไม่มีอะไรนี่เห็นปะ เราก็แบบยังสามารถหน้าด้านนะ เข้าไปเก็บหีบสมบัติได้เลย ชวับ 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 ดีเลย60 วิโอ้แต่ว่าโดนแรงนะ ทีนี้นะคะ ถ้าเราตายจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ จะฟื้นคืนชีพอัตโนมัติ เดี๋ยวเราลองดูกันนะฮะ ฟื้นที่ไหนอะ อ๋อ จบกิจกรรมเลยเหรอ โอ้ <laughs> สำหรับใครที่สนใจนะ อันนี้คือทีมงานอะคือแบบ เล่นขำๆนะคะ คือแบบว่าเข้ามาให้รู้ว่ามันมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย โอเค สัปดาห์นี้เข้าร่วมแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ มาที่เมืองรัตติกาลก่อนนะคะ แล้วก็มาที่ NPC ฟังโยฉีนะคะ ก็คือ จะมีบอกนะ มีพิกัดบอกอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนี่ วิธีการเล่นท่องราตรีตามลำพังนะคะ เข้าร่วมได้สัปดาห์ละครั้งสำคัญเลยนะคะ คือต้องเป็น VIP ยุทธภพนะคะ สองงามรัตติกาลนะคะ อันนี้ก็จะมีทุกวันอาทิตย์นะคะ เวลา2 ทุ่มก็จะมีในส่วนของท่องราตรีนะคะ ที่จะเล่นได้ทั้งวัน โอเค เดี๋ยวยังไงทีมงานรอบหน้าทีมงานพามาดูเรื่องในส่วนของบทละครกันบ้างแล้วกันนะคะ วันนี้ก็ทีมงานลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย